คำศัพท์ภาษาเยอรมันเกี่ยวข้องกับสังคมและการเมือง หรือจะเป็นรูปแบบการปกครองแบบต่างๆนะคะ คำแรกที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือคำว่า der Kaiser der Kaiser แปลว่าจักรพรรดินะคะ บางทีเราอาจจะเจอในรูปแบบของ die Kaiserkrone die Kaiserkrone แปลว่ามงกุฎจักรพรรดินะคะ หรือ Imperial Crown der Kaiser der Kaiser ก็คือจักรพรรดินะคะ มงกุฎจักรพรรดิจะเรียกว่า die Kaiserkrone ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น Imperial Crown เรามาดูประโยคตัวอย่างนะคะ Er wurde zum Kaiser gekrönt. Er wurde gekrönt ตรงนี้ก็แปลว่าเขาได้รับมงกุฎนะคะ เขาได้รับการสวมมงกุฎเป็น zum Kaiser เป็นจักรพรรดิ คำกริยานะคะ krönen krönen แปลว่า สวมมงกุฎเนาะ Er wurde zum Kaiser gekrönt ก็แปลว่าเขาได้รับการสวมมงกุฎเป็นจักรพรรดิ ประโยคต่อไปนะคะ Der deutsche Kaiser der deutsche Kaiser จักรพรรดิเยอรมัน คำศัพท์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคำที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ ก็คือ der König der König หรือ Mehrzahl ของเขาก็จะเป็น Könige แปลว่ากษัตริย์หรือพระราชานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น die Königin die Königin เรามาดูคำแรกนะคะคำว่า das Königreich das Königreich แปลว่าอาณาจักรนะคะ หรือ kingdom das Königreich แปลว่าอาณาจักรหรือ kingdom เรามาดูประโยคตัวอย่างนะคะ Das ist der König der Weine. Das ist สิ่งนี้คือ สิ่งนั้นคือ der König ราชาหรือกษัตริย์ der Weine กษัตริย์แห่งไวน์นะคะ Der spanische König ist in Deutschland zu Besuch. Der spanische König ist in Deutschland zu Besuch. กษัตริย์สเปนนะคะ หรือกษัตริย์แห่งสเปนเนี่ย เสด็จเยือนหรือมาเยือนประเทศเยอรมนี คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Schloss das Schloss พอเป็น Mehrzahl นะคะ ก็จะเป็น Schlösser das Schloss Schlösser แปลว่าปราสาทเนาะหรือ castle ตัวอย่างนะคะ มันจะมามักจะเจอกับคำกริยา besichtigen ที่แปลว่าเยี่ยมชมเนาะหรือเยี่ยมเยียนเยี่ยมชม Das Schloss besichtigen ก็คือเยี่ยมชม เยี่ยมเยียนปราสาท เข้าเยี่ยมเข้าชมปราสาทเนาะอย่างเช่นจะบอกว่าฉันนะคะกำลังจะไปเยี่ยมชม ไปเยี่ยมไปเที่ยว ไปเยี่ยมเยียน ไปเยี่ยมชมปราสาทก็จะเป็น Ich besichtige das Schloss คำศัพท์ต่อไปนะคะ อุทยานพระราชวังนะคะ ที่มีสวนต่างๆเนาะอุทยานพระราชวังก็จะเป็น Der Schlosspark Der Schlosspark ก็คืออุทยานพระราชวัง ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น Palace Garden Palace Gardens นะคะ เรามาดูตัวอย่างของประโยค Schloss กันดีกว่านะคะ อย่างเช่น Wir haben am Wochenende ein Schloss besichtigt. Wir haben besichtigt ก็แปลว่าพวกเราได้เยี่ยมชม พวกเราได้เยี่ยมเยียน Am Wochenende แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หรือเสาร์อาทิตย์นะคะ Ein Schloss ก็คือปราสาทอันนึง Wir haben am Wochenende ein Schloss besichtigt. วันหยุดสุดสัปดาห์ พวกเราก็ได้ไปเยี่ยมไปชมนะคะ ไปเข้าชมปราสาทอันหนึ่ง คำศัพท์ต่อไปค่ะคำว่า die Revolution die Revolution แปลว่า การปฏิวัติ หรือ revolution นะคะ ก็คือการปฏิวัติเนาะ Mehrzahl ของเขานะคะก็จะเป็น Revolutionen อีกครั้งนะคะคำศัพท์ die Revolution Revolutionen แปลว่าการปฏิวัตินะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น revolution เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะของคำศัพท์ การปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ การปฏิวัติทางฝรั่งเศส หรือการปฏิวัติที่เกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสเนาะก็จะเป็น die Französische Revolution die Französische Revolution ก็เป็นการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ หรือ French Revolution ประโยคต่อไปนะคะ Die Zwölftonmusik war eine Revolution in der Musik. Die Zwölftonmusik ก็คือเป็นดนตรี 12 โทนเนาะหรือ 12 tone ก็คือเป็นดนตรี 12 โทน War eine Revolution in der Musik ก็จะเป็นการปฏิวัตินะคะ อย่างหนึ่งในทางดนตรี 12 Tone Music was a revolution in music ก็คือเป็นการปฏิวัติอันนึงเนาะในทางดนตรี ต่อไปนะคะคำศัพท์ Die Krise Die Krise แปลว่าวิกฤตนะคะ หรือ crisis Die Krise Krisen แปลว่าวิกฤตนะคะ หรือ crisis เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ เป็นการรวมคำสองคำเข้าด้วยกันเนาะ Die Regierungskrise Die Regierungskrise แปลว่าวิกฤตการณ์รัฐบาล วิกฤตการณ์รัฐบาลก็จะเป็น Die Regierungskrise ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น government crisis ต่อไปนะคะ วิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตการณ์เศรษฐกิจก็จะเป็น Die Wirtschaftskrise Die Wirtschaftskrise แปลว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ หรือ economic crisis เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ Das Land befindet sich momentan in einer politischen Krise. Das Land ประเทศอันนี้นะคะ befindet sich ตั้งอยู่ในหรือตั้งอยู่ momentan ตอนนี้นะคะ in ก็คือตั้งอยู่ใน einer politischen Krise กำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะกำลังมีปัญหาทางการเมืองนะ หรือ Das Land befindet sich momentan in einer wirtschaftlichen Krise. ประเทศนี้กำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น The country is currently in a economic crisis. ก็คือประเทศนี้นะคะกำลังตกอยู่ในวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Sie hat eine schwere seelische Krise durchgemacht หรือ Sie hat eine schwere seelische Krise überwunden. ตรงนี้ก็จะแปลได้ว่า เธอได้ผ่านนะคะ หรือเธอได้เอาชนะวิกฤตการณ์วิกฤตทาง Seelische Krise ก็คือเป็นวิกฤตทางจิตนะคะ Schwere seelische Krise ก็คือเป็นวิกฤตทางจิตอย่างรุนแรง ตรงนี้นะคะ เธอได้เอาชนะวิกฤตทางจิตขั้นรุนแรง Sie hat eine schwere seelische Krise überwunden. ต่อไปค่ะ คำศัพท์ก็คือ Die Demokratie, die Demokratie แปลว่าประชาธิปไตยนะคะ หรือ Mehrzahl ของเขาก็จะเป็น Demokratien, die Demokratie, Demokratien นะคะ ก็จะแปลว่าประชาธิปไตย ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น democracy ประชาธิปไตยนะคะ ในภาษาเยอรมันก็คือ die Demokratie, Demokratien ประชาธิปไตย อย่างเช่นนะคะ อยู่ในระบอบประชาธิปไตย To live in a democracy อยู่ในระบอบประชาธิปไตยก็จะกลายเป็น in einer Demokratie leben, in einer Demokratie leben อย่างเช่นนะคะ ฉันอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ฉันอาศัยอยู่ในระบอบประชาธิปไตย Ich lebe in einer Demokratie. Ich lebe in einer Demokratie. ตัวอย่างต่อไปนะคะ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ประชาธิปไตยแบบรัฐสภาก็คือ eine parlamentarische Demokratie, eine parlamentarische Demokratie ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น a parliamentary democracy ตัวอย่างต่อไปนะคะ ประชาธิปไตยภายใน ประชาธิปไตยก็คือ Demokratie ภายในก็จะเป็น innerbetrieblich ก็คือเอาคำ adjective เนี่ยมาขยายเนาะ แล้วอย่าลืมนะคะ ต้องผันตามประธานหรือตามคำนามนั้นๆด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น innerbetriebliche Demokratie, innerbetriebliche Demokratie แปลว่าประชาธิปไตยภายในเนาะ หรือในภาษาอังกฤษ internal democracy ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์ eintreten, eintreten นะคะ แปลว่ายืนหยัดนะคะ หรือลุกขึ้นเพื่อบางสิ่งบางอย่างเนาะ ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็น eintreten für, eintreten für แปลว่ายืนหยัดเพื่อบางสิ่งบางอย่าง ลุกขึ้นเพื่อบางสิ่งบางอย่างเนาะ ถ้าจะบอกว่ายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตยในประเทศนะคะ หรือยืนหยัดหรือลุกขึ้นเพื่อประชาธิปไตยในประเทศก็จะเป็น in einem Land für die Demokratie eintreten, in einem Land für die Demokratie eintreten.
ฉันยืนหยัด ฉันลุกขึ้นเพื่อประชาธิปไตยในประเทศนะคะ ก็จะเป็น Ich trete in einem Land für die Demokratie ein. Ich trete in einem Land für die Demokratie ein. ฉันยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตยในประเทศนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เยาวชนประชาธิปไตยในแอฟริกา ก็จะเป็น Die jungen Demokratien in Afrika ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยในองค์กร ในวัฒนธรรมองค์กรนะคะ ให้มากขึ้นก็จะเป็น Der Ruf nach mehr Demokratie in der Unternehmenskultur. Der Ruf nach ก็คือเป็นการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างเนาะ nach อะไรเอ่ย nach mehr Demokratie ก็คือเรียกร้องประชาธิปไตยให้มากขึ้น in der Unternehmenskultur ในวัฒนธรรมองค์กรนะคะ หรือในองค์กรเนี่ยก็คือเรียกร้องประชาธิปไตยมากขึ้น ต่อไปนะคะ เป็นประชาธิปไตยในที่ทำงานก็จะเป็น Demokratie am Arbeitsplatz. Demokratie am Arbeitsplatz. คำศัพท์ต่อไปนะคะ จะเป็นคำ adjective แล้วค่ะ ก็คือคำว่า demokratisch. Demokratisch แปลว่าอย่างเป็นประชาธิปไตย หรือตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ Demokratisch ตรงนี้นะคะ ลงท้ายด้วย isch มันจะเป็น adjective นะคะ Demokratisch แปลว่าอย่างเป็นประชาธิปไตย หรือตามระบอบประชาธิปไตย ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น democratically. Democratically ก็คืออย่างเป็นประชาธิปไตยเนาะ เรามาดูอันแรกนะคะ รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญก็คือ Verfassung นะคะ ที่เป็นประชาธิปไตยก็คือ demokratisch เอาคำว่า demokratisch มาขยายรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ต้องผันตามรัฐธรรมนูญเนาะ ก็จะกลายเป็น eine demokratische Verfassung. Eine demokratische Verfassung แปลว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย หรือ a democratic constitution ก็คือรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะคะ eine demokratische Verfassung. ต่อไปนะคะ การตัดสินใจที่เป็นประชาธิปไตย หรือการตัดสินใจตามระบอบประชาธิปไตยก็จะเป็น Eine demokratische Entscheidung. Eine demokratische Entscheidung แปลว่าการตัดสินใจที่เป็นประชาธิปไตย หรือการตัดสินใจตามระบอบประชาธิปไตย A democratic decision ต่อไปนะคะทำตัวหรือประพฤติตัวปฏิบัติตัวเป็นประชาธิปไตยทำตัวหรือประพฤติตัวปฏิบัติตัวก็จะใช้คำกริยา sich verhalten อย่างเป็นประชาธิปไตยก็จะเป็น demokratisch พอเอามารวมกันนะคะ sich demokratisch verhalten sich demokratisch verhalten ทำตัวประพฤติตัวอย่างเป็นประชาธิปไตยนะคะ อย่างเช่น ฉันปฏิบัติตัว ฉันทำตัว ฉันประพฤติตัว เป็นประชาธิปไตย Ich verhalte mich demokratisch. Ich verhalte mich demokratisch. ฉันปฏิบัติตัวประพฤติตัวเป็นประชาธิปไตยหรืออย่างเป็นประชาธิปไตย คำศัพท์ต่อไปนะคะ Die Republik. Die Republik แปลว่า สาธารณรัฐ Die Republik สาธารณรัฐ พอเป็น Mehrzahl ก็เติม en ต่อท้ายนะคะ กลายเป็น Republiken Republiken สาธารณรัฐนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น Republic อีกครั้งนะคะ Die Republik Republiken แปลว่า สาธารณรัฐ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ประกาศเป็นสาธารณรัฐ ประกาศนะคะก็คือ ausrufen สาธารณรัฐก็คือ die Republik รวมกันนะคะ die Republik ausrufen แปลว่าประกาศเป็นสาธารณรัฐนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ สหพันธรัฐ หรือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ก็จะกลายเป็น Die Bundesrepublik Deutschland. Die Bundesrepublik Deutschland ก็จะเป็น the Federal Republic of Germany นะคะ ก็คือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเนาะ Die Bundesrepublik Deutschland ต่อไปนะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตย สาธารณรัฐประชาธิปไตย ก็จะเป็น Demokratische Republiken. Demokratische Republiken แปลว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนาะ ส่วนสาธารณรัฐสังคมนิยม สาธารณรัฐสังคมนิยมก็จะกลายเป็น Sozialistische Republiken Sozialistische Republiken นะคะ ก็คือสาธารณรัฐสังคมนิยม คำศัพท์ต่อไปนะคะ ประธานาธิบดีก็คือ der Präsident der Präsident พอเป็น Plural ก็จะกลายเป็น Präsidenten Präsidenten ส่วนประธานาธิบดีผู้หญิงนะคะก็คือ die Präsidentin die Präsidentin เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Der Präsident hat eine Rede gehalten. Die Präsident ประธานาธิบดีนะคะ hat eine Rede gehalten ได้กล่าวได้พูดนะคะ สุนทรพจน์หรือได้พูดบางสิ่งบางอย่างอันนึงไป คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Bundespräsident แปลว่า ประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐ der Bundespräsident ก็คือประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น die Bundespräsidentin คำศัพท์สุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ die Freiheit die Freiheit แปลว่าอิสรภาพหรือเสรีภาพนะคะ freedom ตัวอย่างนะคะ เสรีภาพส่วนบุคคล die persönliche Freiheit die persönliche Freiheit เสรีภาพส่วนบุคคล personal freedom หรือ personal liberty ต่อไปนะคะ เป็นเสรีภาพของสื่อมวลชน เสรีภาพสื่อมวลชนก็คือ die Pressefreiheit die Pressefreiheit เสรีภาพสื่อมวลชนหรือ freedom of the press ต่อไปนะคะ อยู่อย่างอิสระนะคะ หรือใช้ชีวิตอย่างอิสระภาพอย่างเสรีภาพเลยนะ อยู่ในเสรีภาพก็จะเป็น in Freiheit leben Ich lebe in Freiheit ฉันอยู่ในเสรีภาพ ฉันมีชีวิตอยู่อย่างอิสรภาพเลย Ich lebe in Freiheit ฉันอาศัยอยู่ในเสรีภาพ ฉันอยู่อย่างอิสรภาพนะคะ live in the freedom ต่อไปนะคะ รักอิสระ die Freiheit lieben die Freiheit lieben รักอิสระ love freedom ฉันรักอิสระ Ich liebe die Freiheit. Ich liebe die Freiheit. ฉันรักอิสระ I love freedom. ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นอิสระอีกครั้ง Wieder in Freiheit sein. Wieder แปลว่าอีกครั้งนะคะ In Freiheit sein เป็นอิสระหรืออยู่ในอิสระอีกครั้ง ฉันเป็นอิสระอีกครั้ง Ich bin wieder in Freiheit. Ich bin wieder in Freiheit. ฉันเป็นอิสระอีกครั้ง หรือเวลาที่เราไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ก็จะเป็นการให้อิสระแก่สัตว์ Einem Tier die Freiheit schenken. Einem Tier die Freiheit schenken. อย่างเช่นนะคะ เราอะให้อิสระแก่นก เราปล่อยนกใช่ไหมคะ ปล่อยนกออกจากกรงอย่างเงี้ย ก็คือให้อิสระแก่นกตัวนี้ ก็จะเป็น Ich schenke einem Vogel die Freiheit ก็คือฉันให้อิสระแก่นกตัวนี้เนาะ แก่นกตัวหนึ่ง ตัวอย่างต่อไปนะคะ มันจะเป็นอิสระทางความคิดก็คือ die Freiheit des Denkens อิสระทางจิตใจก็จะเป็น die Freiheit des Geistes อิสระทางความรู้ทางวิทยาศาสตร์ die Freiheit der Wissenschaft ต่อไปนะคะ เป็นประโยคเลยค่ะ พวกเรามีอิสระที่จะทำในสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องนะคะ Wir haben die Freiheit zu tun, was wir für richtig halten. Wir haben die Freiheit พวกเรามีอิสระ zu tun ในการที่จะทำนะคะ บางสิ่งบางอย่าง was wir für richtig halten ในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูก ต่อไปนะคะ Sie haben die Freiheit zu gehen. Sie haben die Freiheit คุณมีอิสระ คุณมีอิสรภาพ เสรีภาพ zu gehen ที่จะไปได้นะ แสดงว่าคุณไปได้ค่ะ